Blue Bubble ชมรมคนรักฮีโร่ภูมิใจเสนอ อุลตร้าแมนเลโอ ตอนสาระน่ารู้รวมฮิตท่าไม้ตายของเลโอ อุลตร้าแมนเลโอคือหนึ่งในอุลตร้าแมนที่ปกป้องโลกจากการลุกรานของมนุษย์ต่างดาวและสัตว์ประหลาดในการต่อสู้ทุกครั้งเลโอก็จะฝึกฝนตนเองอย่างหนักและคิดค้นท่าไม้ตายต่างๆเพื่อใช้จัดการกับเหล่าสัตว์ประหลาดและมนุษย์ต่างดาวอยู่เสมอและนี่ก็คือข้อมูลท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนเลโอ อุลตร้าแมนเลโอคือผู้ที่ถนัดการต่อสู้แบบระยะประชิดโดยใช้วิชาศิลปะการต่อสู้อย่างคาราเต้เป็นหลักท่าไม้ตายพื้นฐานของอุลตร้าแมนเลโอจึงไม่ใช่การปล่อยลำแสงเหมือนกับพี่น้องอุลตร้าแต่เป็นการใช้กำปั้นและเท้าที่เปรียบเสมือนอาวุธเป็นหลักอันแสนร้ายกาจของอุลตร้าแมนเลโอนั่นเองโดย 1 เลโอคิกคือลูกเตะพิฆาตอันเป็นท่าไม้ตายหลักของอุลตร้าแมนเลโอโดยเป็นท่าที่เลโอต้องอาศัยการกระโดดสูงถึง 1,000 เมตรและรวบรวมพลังงานไว้ที่ฝ่าเท้าจนเปล่งแสงสีแดงออกมาและพุ่งใส่ศัตรูด้วยความเร็วสูงเป็นท่าไม้ตายที่เลโอใช้เผด็จศึกศัตรูอยู่หลายครั้ง 2. Screw Kick หรือ Spinning Kick ท่าไม้ตายที่พัฒนาจากเลโอคิกโดยที่เลโอจะกระโดดขึ้นไปควงสว่านอยู่บนท้องฟ้าและพุ่งลงมาเตะศัตรูด้วยความเร็วสูงโดยลูกเตะนี้จะสามารถตัดหัวของศัตรูได้ขาดอย่างง่ายดาย 3. เลโอ Chop เป็นท่าที่เลโอมักจะใช้เมื่อตนเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกมัดด้วยเชือกจากศัตรูโดยเลโอจะรวบรวมพลังงานไว้ที่ฝ่ามือและใช้ตัดของสิ่งนั้นให้ขาดได้อย่างง่ายดาย 4. Hand Slicer ท่านี้เป็นท่าที่พัฒนาจากเลโอ Chop เป็นท่าที่เลโออาศัยพลังกระโดดเช่นเดียวกับเลโอคิกโดยใช้ฝ่ามือที่รวบรวมพลังงานอันมหาศาลฟันไปที่ร่างของศัตรูให้ขาดแยกเป็น2ท่อนขาดโดยแบบง่ายดาย 5. เลโอ Punch ท่าต่อยหมัดตรงที่เลโอจะรวบรวมพลังงานอันมหาศาลไว้ที่กำปั้นของเขาแล้วก็ต่อยไปที่ศัตรูจะมีพลังทำลายล้างสูงถึงกับว่าชกทะลุร่างของศัตรูเลยกันเลยทีเดียว 6. จูโดะความสามารถเฉพาะของเลโอในการรวบรวมพลังงานอันมหาศาลไว้ที่ร่างกายของเขาเพื่อให้ร่างกายของเขาเปล่งประดุจเหล็กกล้าสามารถรับมือการโจมตีของศัตรูได้ทุกรูปแบบโดยที่จะไม่ทำให้เลโอเจ็บแม้แต่เล็กน้อยทำให้เลโอมีร่างกายที่แข็งแกร่งนั่นเอง 7. Body Boomerang ท่าไม้ตายนี้เลโอจะอาศัยพลังงานในการบินบนอากาศจากนั้นก็จะหมุนตัวเองด้วยความเร็วสูงประดุจกงจักรขนาดยักษ์และพุ่งชนด้วยความเร็วสูงใช้ในการเผด็จศึกศัตรูท่านี้จะมีพลังทำลายล้างที่สามารถตัดร่างของศัตรูให้ขาดเป็นท่อนๆได้เลยทีเดียว 8. High Spin ท่าหมุนตัวด้วยความเร็วสูง ใช้ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่ติดอยู่บนร่างกาย ซึ่งในการต่อสู้ของอุลตร้าแมนเลโอบนโลกนั้น ก็จะมีศัตรูหน้าใหม่ตนใหม่ที่แข็งแกร่งออกมาอยู่เรื่อยๆ จนทำให้เลโอต้องฝึกฝนและคิดค้นท่าไม้ตายที่จะปล่อยลำแสงออกมาได้ ซึ่งท่าไม้ตายลำแสงนั้นจะเป็นท่าไม้ตายหลักของเหล่าพี่น้องอุลตร้าหรือซีรีส์ตระกูลอุลตร้าแมน ฉะนั้นเลโอก็ต้องมีเหมือนกัน 1. Shooting Beam อีกหนึ่งชื่อก็คือ Leo Beam เป็นท่าลำแสงที่เกิดจากการรวบรวมพลังงานไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง และปลดปล่อยออกไปจากฝ่ามือทั้งสองข้างในรูปแบบคลื่นพลัง มีพลังทำลายล้างมหาศาล Shooting Beam จะมีเวอร์ชั่นที่สามารถปล่อยพลังออกไปจากฝ่ามือเพียงข้างเดียวด้วย แต่ความรุนแรงนั้นก็จะลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว 2. Energy Life Ball หรือกระสุนพลังงานเลโอ เป็นท่าปล่อยลำแสงที่เลโอจะรวบรวมพลังงานไว้ที่ฝ่ามือด้านขวาของเขา และปล่อยพลังงานออกไปในรูปแบบบอลสีแดง เป็นท่าไม้ตายลำแสงที่เลโอมักจะใช้โจมตีศัตรูอยู่บ่อยครั้ง 3. Spark Ray หรือลำแสงสปาร์คเป็นท่าที่เลโอจะรวบรวมพลังงานและปลดปล่อยพลังงานนั้นออกไปในรูปแบบของประกายแสงออกไปโจมตีศัตรูท่านี้เลโอมักจะใช้ในการโจมตีใส่ศัตรูประเภทจานบินมีชีวิตอยู่บ่อยครั้ง 4. Timer Shot เป็นท่าที่อุลตร้าแมนเลโอจะรวบรวมพลังงานอันมหาศาลไว้ที่ปุ่ม Color Timer และปลดปล่อยออกไปโจมตีศัตรูในรูปแบบคลื่นลำแสงสีฟ้า 5. Dark Shutter ลำแสงขนาดเล็กที่เลโอจะปล่อยพลังออกไปในรูปแบบลูกศรสีดำที่ท่านี้สามารถใช้โจมตีศัตรูที่ลอยอยู่บนฟ้าได้ จะมีพลังที่รุนแรงมาก 6. Ultra Shot เป็นกระสุนแสงขนาดเล็กที่เลโอจะยิงออกไปจากการประกอบฝ่ามือทั้งสองข้าง และอาศัยพลังกระโดดสูง เพื่อให้กระสุนแสงที่ยิงออกไปพุ่งใส่ศัตรูด้วยความเร็วสูง 7. Red Shuriken Beam กระสุนแสงสีแดงขนาดเล็กที่เลโอจะใช้การรวบรวมพลังงาน ปล่อยออกไปจากฝ่ามือ สามารถใช้ในการโจมตีศัตรูที่อยู่บนฟ้าได้เช่นกัน หรือภาคพื้นดินได้ด้วย 8. Green Beam เป็นท่าลำแสงที่เลโอรวบรวมพลังงานมหาศาลไว้ที่ท่อนแขนทั้งสองข้าง แล้วยิงออกมาจากท่อนแขนของเขาในรูปแบบลำแสงของสีเขียว 9. Hand Beam เป็นท่าลำแสงที่อุลตร้าแมนเลโอจะรวบรวมพลังงานอันมหาศาลไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง และปล่อยออกไปโจมตีศัตรูในรูปแบบของกระสุนแสงสีแดง มีพลังทำลายล้างสูง 10. Beam Ram Ray หรือลำแสงบีมแรม เป็นท่าที่อุลตร้าแมนเลโอจะรวบรวมพลังมหาศาลไว้ที่บีมแรมที่หน้าผากของเขา และปล่อยใส่ศัตรูในรูปแบบลำแสงขนาดเล็กสีฟ้าใส่ศัตรู 11. Leo Full Body Immersion เป็นท่าที่เลโอจะรวบรวมพลังงานมหาศาลไว้ที่ทุกส่วนของร่างกาย และแผ่สภาพเป็นพลังงานความร้อน และปล่อยพลังงานความร้อนทั้งหมดออกจากร่างกาย ท่านี้เอาไว้ช่วยชีวิตผู้ที่ติดอยู่ในน้ำแข็ง ซึ่งท่านี้อุลตร้าแมนเลโอเคยใช้ช่วยชีวิตแอสตาน้องชายแท้ๆของเขาที่ถูกเอเลี่ยนบาบาลูแช่แข็งในอวกาศ 12. Leo Cross Beam เป็นท่าลำแสงที่เลโอรวบรวมพลังงานอันมหาศาลไว้ที่บีมแรมบนหน้าผากของเขา และปล่อยออกไปเป็นลำแสงเลเซอร์สีแดงขนาดใหญ่ ยิงใส่ศัตรูเป็นอีกหนึ่งท่าที่ท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนเลโอมีพลังทำลายล้างสูงมาก ถึงอย่างนั้นนอกจากอุลตร้าแมนเลโอจะมีท่าไม้ตายระยะประชิดและท่าไม้ตายลำแสงที่โจมตีใส่ศัตรูแล้ว แต่เลโอก็ยังมีอาวุธประจำตัวที่เอาไว้คอยช่วยในกรณีคับขันของเขา เพื่อใช้กำจัดศัตรูได้อีกด้วย เช่น 1. เลโอนุนจักกระบองสองท่อนของเลโอ อันนี้เกิดมาจากการที่เลโอไปถอนเสาปล่องควันจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้เคียงกันที่ติดโซ่มาด้วยนำมาดัดแปลงโดยใช้พลังจิตแปรสภาพเป็นกระบองสองท่อนเพื่อใช้การต่อสู้กับมนุษย์ดาวแคนเทิล 2. อุลตร้าแมนเทิลหรือผ้าคลุมอุลตร้า อุปกรณ์นี้จะเป็นอุปกรณ์พิเศษที่ได้รับมาจากอุลตร้าแมนคิงผู้ที่ประทับใจในวีรกรรมของอุลตร้าแมนเลโอที่คอยปกป้องโลกต่อจากเหล่าพี่น้องอุลตร้าได้อย่างกล้าหาญและดุเดือดผ้าคลุมอุลตร้าจะถูกเก็บไว้ในรูปแบบ arm bracelet ที่แขนซ้ายของอุลตร้าแมนเลโอผ้าคลุมอุลตร้าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เลโอสามารถนำมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ และใช้ได้อย่างหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นเลโอ Umbrella ร่มขนาดยักษ์ที่แปรสภาพจากผ้าคลุมอุลตร้ากลายเป็นร่มสามารถใช้ในการป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ อุลตร้าแมนเทอร์มิเลอร์ผ้าคลุมอุลตร้าที่จะแปรสภาพเป็นกระจกบานใหญ่ขนาดยักษ์ทำหน้าที่เป็นเสมือนประตูมิติที่เชื่อมต่อไปอีกที่ ซึ่งเลโอเคยใช้ในการหนีมนุษย์ดาวมาซาลาสเพื่อออกมาสู่โลกภายนอกผ้าคลุมอุลตร้าเลโอเคยนำไปใช้ในการพันธนาการศัตรูเพื่อให้ศัตรูกลายเป็นเป้านิ่ง และให้เลโอกระทืบได้อย่างง่ายดายอยู่บ่อยครั้ง
ผ้าคลุมกาลเวลา
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วผ้าคลุมอุลตร้าเลโอเคยใช้กับยูลินกาที่อาละวาดอยู่ให้กลับคืนร่างให้กลายเป็นเด็กอีกครั้ง โดยการที่เอาผ้าคลุมไปคลุมเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็จะแปรสภาพให้ย้อนวัยกันเลยทีเดียว 3. เลโอ Bracelet กำไลข้อมือสีเงินทั้งสองข้างของเลโอเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงการเป็นเชื้อพระวงศ์ของดาว L77 หมู่ดาวแห่งราศีสิงห์ซึ่งกำไลอีกอันเป็นของน้องชายของเขาที่ได้รับมาจากแอสตาก่อนที่ดาว L77 จะถูกระเบิด ซึ่งเลโอ Bracelet ก็จะมีความสามารถอยู่ดังนี้ เลโอ Spark เป็นการปล่อยลำแสงคัตเตอร์ออกไปเชือดเฉือนศัตรูแบบเดียวกับอุลตร้าสปาร์คของอุลตร้าแมนแจ็คนั่นเองไซวิงเข็มฉีดยาขนาดยักษ์ที่เลโอเรียกใช้งานจากเลโอ Bracelet เพื่อใช้ในการนำเลือดของแมนทรอนเพื่อนำไปทำวัคซีนรักษาโรคให้กับผู้คน 4. พินสวินกังหันลมขนาดยักษ์ที่เลโอได้รับมาจากโรลันซึ่งเลโอได้ใช้พลังจิตของตนทำการขยายกังหันลมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ขว้างใส่มนุษย์ดาวแมกมาได้ 5. Crystal Ball ลูกแก้วคริสตัลของคอมมานเดอร์แบล็กที่ใช้ในการบงการเหล่าจานบินจากแบ็กสตาร์เพื่อมาลุกรานโลก ซึ่งเลโอก็ได้นำ Crystal Ball นี้มาใช้เป็นพลังจิตของตนเองเพื่อขยายเป็นขนาดยักษ์เพื่อใช้ขว้างใส่แบ็กเดนในตอนอวสาน นอกจากนี้ยังไม่จบอุลตร้าแมนเลโอจะมีอาวุธไว้ช่วยในการต่อสู้แล้ว ก็ยังมีท่าแปลกๆอีกด้วย เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง 1. Shrinking Ray คือลำแสงย่อส่วนของอุลตร้าแมนเลโอใช้ในการย่อส่วนลอนสัตว์ประหลาดคู่ใจของเขาในดาว L77 ที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของตนให้มีขนาดเล็กลง 2. Changing Beam ลำแสงเปลี่ยนสภาวะของเลโอใช้ลำแสงนี้เพื่อให้โอนิออนเปลี่ยนร่างกายเป็นต้นแอปเปิลและใช้ลำแสงนี้อีกรอบเพื่อให้ต้นแอปเปิลออกดอกออกผลงอกงาม 3. Relight Ray เลโอใช้ฟื้นคืนชีพศัตรูที่เลโอพลั้งมือฆ่าไป Relight Ray จะมีลำแสงขนาดเล็กที่ยิงออกมาจากดวงตาของเขา นอกจากนั้นยังมีวิธีอีกมากมายที่เลโอใช้ในการคืนชีพให้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้ว ซึ่งทาง Official ก็ไม่ได้ระบุไว้ว่าเลโอจะถึงมีพลังงานของดาว L77 ในหมู่ดาวราศีสิงห์ที่แตกสลายไป เมื่อเลโอใช้พลังนี้หมู่ดาวราศีสิงห์ก็จะปล่อยส่องแสงประกายเจิดจรัสบนท้องฟ้าทำให้เลโอสามารถชุบชีวิตโมโมโกะในตอนที่ 1 และในตอนที่ 17 วิธีการนี้ก็ยังสามารถนำเกาะคุโรชิโอะที่แมกมาทำให้จมลงสู่มหาสมุทรให้กลับขึ้นมาอีกครั้งได้นับเป็นว่าเป็นพลังปริศนาของอุลตร้าแมนเลโอที่ได้รับมาจากดาว L77 นั่นเอง ท่าไม้ตายประสานที่เลโอจะต้องประสานงานกับคนอื่นและในบางสถานการณ์นั้นที่เลโอจะต้องร่วมมือกับนักรบอุลตร้าคนอื่นก็จะเกิดท่าไม้ตายใหม่ๆที่เลโอจะต้องประสานพลังกับคนอื่นเช่น 1. อุลตร้า Double Flasher สุดยอดท่าไม้ตายระหว่างอุลตร้าแมนเลโอกับแอสตาได้รวบรวมพลังงานอันมหาศาลไว้ที่ฝ่ามือของเขาและปลดปล่อยพลังทำลายในรูปแบบลำแสงสีแดงซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงมากเป็นท่าไม้ตายที่ต้องประสานเลโอกับแอสตาใช้ในการกำจัดของศัตรู 2. อุลตร้า Double Spark เป็นท่าที่เลโอกับแอสตาประสานมือกันเป็นวงกลมแนวตั้งและปล่อยลำแสงสีฟ้าออกมาเพื่อใช้ในการฟื้นฟูสภาพของอุลตร้าคิงที่เสียหายโดยฝีมือของอุลตร้าแมนคิงให้กลับมามีสภาพเหมือนเดิม 3. เมเบียมเลโอคิก ท่าไม้ตายนี้จะเป็นการประสานพลังลูกเตะระหว่างอุลตร้าแมนเลโอกับอุลตร้าแมนเบบิอุสอุลตร้าแมนเบบิอุสที่พ่ายแพ้กับมนุษย์ดาวรีเฟกได้ถูกเลโอชี้แนะและไปฝึกฝนตนเองจึงทำให้สามารถใช้ท่านี้ได้ก็คือ Burning Mebius Kick เป็นการกระโดดเตะพร้อมกับเลโอเพื่อจะจัดการกับมนุษย์ดาวรีเฟก 4. เลโอซีโร่คิกท่าประสานลูกเตะระหว่างเลโอกับซีโร่อุลตร้าแมนซีโร่ที่ได้รับการฝึกฝนจากอุลตร้าแมนเลโอซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาจึงสามารถใช้ท่านี้ได้อุลตร้าแมนซีโร่จึงมีท่าไม้ตายที่ชื่อว่าซีโร่คิกและใช้ได้อย่างดีและเมื่อสองศิษย์อาจารย์ได้ประสานพลังลูกเตะจึงทำให้ลูกเตะของทั้งสองนั้นมีพลังทำลายล้างสูงมาก 5. เลโอซีโร่ Double Flasher เป็นท่าประสานพลังที่ปล่อยลำแสงชนิดเดียวกับอุลตร้า Double Flasher แต่เปลี่ยนผู้ใช้จากแอสตาเป็นอุลตร้าแมนซีโร่จึงเกิดเป็นท่านี้ขึ้นมาและถูกปลดปล่อยออกมาเป็นในรูปแบบลำแสงสีเขียวและสีแดงรวมกันโจมตีใส่ศัตรู จบกันแล้วนะครับสำหรับสาระน่ารู้รวมฮิตท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนเลโอจัดได้ว่าเป็นอุลตร้าแมนที่มีท่าไม้ตายที่เยอะมากมีพลังพิเศษที่เยอะโคตรๆเล่นเอาผมเหนื่อยกันเลยทีเดียวหวังว่าท่านผู้ชมคงจะเต็มอิ่มและจุใจกับนักรบดาว L77 อุลตร้าแมนเลโอคนนี้กันนะครับซึ่งท่าไม้ตายบางอย่างก็ไม่ได้ระบุไว้ในข้อมูลของ Official แต่อย่างใดครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางแอดมินกลุ่มอุลตร้าแมนเลโอแฟนคลับเป็นอย่างมากสำหรับข้อมูลดีๆที่ทำให้ผมสามารถนำเสนอคลิปนี้ออกมาได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนที่เราจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้โลกทั้งเก้าได้รับรู้ว่ายังมีช่องนี้อยู่สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
หัวหน้าครับ ฝึกแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ